สวัสดีสาวกเครื่อง 3,000 นะครับ ท่านใดสนใจ ISUZU DMAX เครื่อง 3,000 เพชรชิกคันนี้นะ ปี 2019 639,000 สภาพสวยงามมาก ๆ เลย อยากรู้เข้ามาดูคลิปเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับกับธนะเพชรยนต์นะครับ และวันนี้มีรถ ISUZU DMAX คันนี้มานำเสนอกันเลยนะครับ เป็นเจ้า ISUZU DMAX Prestige 3.0Z คันนี้กันเลยนะ ปี 2019 เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ราคา 639,000 บาท ถูกๆแบบนี้ได้รถแรงๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก่อนมารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ และก็ถ้าถูกใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้จากเบอร์ที่อยู่ด้านล่าง หรือแอดเข้ามาขอดูรูปขอดูอะไรได้ก่อนเลยนะครับผมมาเริ่มดูกันเลยครับ 639,000 บาทเป็นยังไงกันบ้างนะครับพี่ๆมาเริ่มดูกันเลยสำหรับท่านใดที่กำลังหาเครื่องยนต์ 3.0 ไว้อยู่นะครับ บอกเลยว่า มาแล้วนะสำหรับพ่อน้องออนิว ต้องบอกว่าเป็น เขาเรียกรถที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับในเมืองประมาณ 12 กิโลลิตรนะครับขออภัย 12 กิโลลิตร หรือขับทางไกล 15 กิโลลิตรแน่นอนรองรับดีเซลแบบนี้เลยนะครับ มาเริ่มดูกัน ไฟหน้า เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ทั้งสูงและต่ำมี daytime มาให้เป็นตัว L แบบนี้เลย อย่างที่เห็นเลยนะครับ และมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเป็นหลอดฮาโลเจน สภาพโอเคนะ ถือว่าใหม่มากนะครับ เปิดไฟแล้วยังสว่างไสวแสบตากันแบบนี้เลยนะครับผม กระจังหน้า 2 ขีดของ ISUZU DMAX สวยๆเลยนะครับ สภาพโอเคใช้ได้แบบนี้เลยนะครับ และสภาพสีด้านหน้ารถเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์เลย เราเก็บงานปรับสภาพมาให้ท่านผู้ชมแล้ว รถสวยๆงามๆแบบนี้เลยต้องรีบมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหมครับซ้ายและขวาโอเคในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ต้องบอกว่า เป็นไฟตัดหมอกที่สวยเลยนะ มี body เป็นสีดำมี skin เป็น ชุบโครเมียมด้านข้างแบบนี้รอๆเท่ๆนะครับ ทะเบียน 8กล6920 แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดกำลังตามหาอยู่ ผมบอกเลยว่า ใช้ได้สวยนะครับคันนี้สวยมากๆเลยน้องซ้ายขวา หน้าหลังโอเคนะ เดี๋ยวไปเคาะสีให้ฟังนิดนึงนะครับ บางๆเลยพี่ แบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ ดีๆ บางๆ แบบนี้เลย ไม่มีการโป๊ะสีหรือว่าประสบอุบัติเหตุหนักและมา เก็บสีนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ในตัวล้อได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆนะ แบบนี้เลย สีเทาจากโรงงานไม่มีรอยขับเบียดฟุตบาทแน่นอน เจ้าของเก่าขับรถเก่งมาก ขับดีมากไม่มีรอยเลยนะครับ แบบนี้เลยล้อได้ยาง Bridgestone ด้วย เดี๋ยวมาดู สภาพเนื้อยางกันดีกว่าท่านผู้ชม ยาง Bridgestone ได้เนื้อยางหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนโช้คเดิมๆซุ้มล้อข้างในเดิมๆไม่มีการพ่นสีหรือเก็บงานอะไรมาเลยนะครับ แบบนี้เลยสวยงามผิวพรรณโอเค นะครับผมมาดูกันต่อนะครับ พี่ท่านใดนี่นะครับบันไดนะครับ ค่อนข้างที่จะใหม่และโอเคมากๆเลย นะครับผม ขัดแว็กนิดเดียวเงาแวบแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะและสภาพด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม โอเคเลยนะตัวสีด้านข้างเงาเงางามๆแบบนี้เลยและกระจกพับไฟฟ้าชุบโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวแบบนี้อีกต่างหากนะครับ สัญลักษณ์ Highlander ครับพี่ๆนี่อยู่ครบครบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยงาม นี่ต่อนะครับมือจับชุบโครเมียมสวยๆและไม่มีกันรอยแต่สภาพดีมากเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมแถมกันรอยให้เลยนะวันนี้เข้ามารับชมแล้ว ให้ของแถมกันไปคนละหนึ่งอย่างกันเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา 639,000 บาทคันนี้ใช้ได้เลยครับพี่คุ้มค่าคุ้มราคา ป้ายแดงอยู่เกือบล้านนะพี่ คันนี้เลย เห็นไหมครับกระจกเดิมแท้ทุกบานได้ฟิล์มเซรามิกมาเลยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดินทางมาถึงด้านหลังต้องบอกว่าเห็นไหมครับ body ด้านหลังก็โอเคได้แคดดี้บอยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สวยๆแบบนี้เลยแคดดี้บอย มานี่เลยดูจากด้านข้างเนี่ยโอเคเลยแคดดี้บอยเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ปล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเหมือนด้านหน้าเลยนะภายในซุ้มล้อโอเคสวยงามเหมือนกันนะครับ ให้ดูได้เลยนะเห็นไหมครับตัวคานหลังเนี่ยเดิมๆโรงงานสีอะ สีเดิมเลยไม่มีสนิมขึ้นด้วยพี่ๆนะครับและยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นโลกเลยนะครับแต่ของเก่าดูแลดีมากนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาเลยนะครับผม 12,000 บาทต่อเดือนไม่แพงนะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้สำหรับสาวก 3.0 กันเลยดีกว่านะสำหรับท่อน้องออนิวหรือว่า ISUZU DMAX 1.9 เพชรซิ่งนะครับเพชรทิกขออภัยครับผม เพชรชิดนะครับนะมานี้เลย สวยนะครับเป็นนะครับบันไดหลัง บอกเลยว่าเงาเงาแบบนี้เลยครับพี่ๆเนาะส่วนตรงที่เป็นพลาสติกก็ยังเงาเงาเลยสัญลักษณ์ ISUZU DMAX อยู่ครบจบเซต เพชรทิกก็อยู่ครบแบบนี้เลยครับพี่ๆเนาะ งามมากนะรถคันนี้งามแท้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวไฟได้เป็นไฟเดิมโรงงานแน่นอนมีไฟเลี้ยวให้ในตัวและข้างหลังเห็นไหมครับพี่ นะได้กล้องเดิมโรงงาน แอบบอกก่อนเลยว่าคันนี้ได้นาวิแน่นอนนะตัว เขาเรียกเป็นตัวเหมือนตัวท็อปเลยสำหรับเครื่องเสียงกับตัวแอร์นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะสำหรับแคดดี้บอยกับฝากระท้าย เห็นไหมครับ liner แท้ ISUZU DMAX และ ไม่มีรอยช้ำรอยอะไรเลยนะครับ liner ดูได้ นะครับค่อยๆให้ดูแบบนี้เลย liner ไม่มีช้ำเลย นะครับผมแสดงว่าคันนี้ไม่ได้เป็นรถขนของหรือใช้งานหนักและได้ของแท้โรงงานจริงๆนะคันนี้เห็นไหมสติกเกอร์ยังอยู่แบบนี้ท่านผู้ชมการันตีเลยแล้วคันนี้ไม่ได้มีขนของหนักไม่ได้ใช้งานหนักขับในเมืองขับแถวบ้านแน่นอน นะครับเห็นไหมครับหัวเม็ดน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆเลย สวยนะครับไม่มีสนิม เบื้องต้นไม่ได้มาแปะ liner ที่หลังด้วยนะครับดูได้เลยเห็นไหมครับฝากระโปรงท้ายเนียนๆแบบนี้เลย หาที่ช้ำไม่ได้เลยนะครับแบบนี้เลยครับพี่ๆ เนาะหัวเม็ดน็อตเดิมๆเนาะ อยากได้นะครับติดต่อเข้ามาผมได้เลยรถ สวยๆสภาพดีๆแบบนี้มีที่เพชรยนต์เลยนะครับพี่ๆคุ้มราคาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เสียงแน่นๆใสๆเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงทุกอย่างโอเคใช้ได้สมบูรณ์ 100% รถมือสองที่สภาพสมบูรณ์ 100% แล้วนะ รอพี่ๆมาจับมาจองกันอยู่นะครับแบบนี้เลยเนาะ สวยมากด้านขวาเป็นไงครับผิวพรรณโอเคใช้ได้นะครับ แค่ขัดฉี่ชวีวันเขาอีกนิดนึงนะผมบอกเลยว่าหล่อเลยคันนี้คุ้มค่า เกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันสภาพสวยๆนะครับผมอ่ะมาดูล้อขวาพี่ๆครับ ล้อขวาเหมือนกันนะเหมือนล้อข้างซ้ายเลยแบบนี้เลย เห็นไหมครับบันไดข้างขวาก็เหมือนกันนะครับผมผิวพรรณด้านขวาก็เหมือนกันจากด้านซ้าย นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในกันเลยวันนี้ ข้างในนะครับ สภาพภายในต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเอี่ยมมากและตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง เป็นที่รู้กันว่าเบาะหนังสีนี้เป็นของตัวท็อปนะครับผมก็หล่อเลยสวยเลยนะครับและสภาพเบาะหนังเนี่ย ใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยยุบรอยตึงอะไรเลย มีรูระบายอากาศเรียบร้อยนะครับเดินได้แบบนี้เลยนะ ได้ถาดรองเดิมแท้นะครับของ ISUZU เลยเห็นไหมครับสภาพใหม่เอี่ยม กระเถิบขึ้นไปข้างในขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่าหลังเบาะเนี่ย ค่อนข้างที่จะงานดี แบบนี้เลยตึงๆนะทั้งซ้ายและขวาของเบาะเลยคือไม่ได้มีการใช้ของอายัดเนี่ยพวกสัมภาระเข้าไปในนี้เยอะนะครับ แบบนี้เลยสวยงามนะครับนี่นะครับรุ่นนี้จะมี USB ให้ตรงนี้แล้ว นะสำหรับคนนั่งข้างหลังสะดวกสบายนะอันนี้ที่รองใส่แก้ว แบบนี้เลยเหมือนเดิมนะครับผมแต่โดยรวมคันนี้โอเคเลยนะครับผมและ เพดานได้ติดลำโพงมาทั้งสองฝั่งแล้วเครื่องเสียงดังๆเพดานสะอาดๆแบบนี้เลยไม่ได้ต้องมาลบยันไม่ต้องมาลบทองที่แปะอะไรแบบนี้เลยพี่สวยงามมากๆเลยคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนปิดประตูมาดูคานเสาบี ประตูหลัง นะครับ คร่าวๆโดยรวมแบบนี้ก็คือไม่ได้ขัดแน่นอนมีสีมาร์กโรงงานชมพูเหลืองแบบนี้นะครับ ทุกอย่างงานดีนะครับผมแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันเลยนะครับมาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมถ้าอยากได้จริงๆคันนี้มีข้อเสนอหรือเงื่อนไขแบบไหนที่อยากเสนอผมมาได้เลยนะครับพี่ๆต้องบอกว่าผมยินดีรับฟังและจะจัดให้อย่างแน่นอน แบบนี้เลยกุญแจเป็น keyless แล้วแน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ให้ดูไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูกันที่คอนโซลประตูคนขับดีกว่าพี่นะเห็นไหมเยี่ยมเลยพี่เป็นสีดำนะมีสีดำ black piano ตัดกับตัวคอนโซลและตรงหนังเป็นสีน้ำตาลเข้มสีเดียวกับเบาะหนังของเขาอยู่แล้วนะครับสภาพไม่เอี่ยมไม่ต้องเก็บงานนะนี่ black piano เงาออโต้คนขับนะครับกระจกที่เรากระจก นี่ปลดล็อกนี่ครับแบบนี้เลยสวยงามครบจบเลยในเรื่องออปชั่นมาดูกันต่อ นะครับออปชั่นต่างๆไม่แพ้รถเก๋งกันเลยนะมีการลื่น นะครับมีพับไฟฟ้ามีนี่ start stop auto นะครับแบบนี้เลย สวยงามมากและ เบาะฝั่ง คนนั่งนะครับพี่ๆใหม่ ใหม่เลยนะครับแบบนี้เลย เนาะ ประมาณนี้ซับตรงนี้ก็ใหม่ๆเลยครับพี่ๆ ให้ดูได้เลย นะครับผมสวยงามมากสภาพ เนื้อหนังตึงๆนะครับผมนะครับเห็นไหมเบาะคนขับเนี่ย ตึงๆแบบนี้บอกเลยว่าสวยงามมาก170,000เนี่ยเขาเป็นคนรักรถแน่นอน ได้เบาะพับไฟฟ้าซะด้วยนะครับท่านผู้ชมลืมบอกไปเนาะแบบนี้เลย นะครับขยับได้แบบนี้เลยเบาะพับไฟฟ้า ออปชั่นครบๆจบๆในรถกระบะเลยนะครับอยากได้ติดต่อมาด่วนๆเลย ติดต่อหาผมธนาเพชรยนต์นะ คนเดียวเลยนะ จะได้ของแถมเยอะเลยผมบอกแบบนี้ดีกว่าพี่ๆนี่พลาสติก ได้มาร์กโรงงานนะครับพี่ๆทุกอย่าง เดิมๆแบบนี้เลยการันตีโครงสร้าง ประวัติศูนย์แน่นอนนะไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำมาขายลูกค้าอย่างแน่นอน อ่ะมาบอกมาหมดแล้วมาดูกันต่อที่ สิ่งสุดท้ายยังไม่ได้บอกนะครับก็คือพวงมาลัย3ก้าน multifunction นะ บอกเลยว่ามีนี่ โหมดทุกอย่างพร้อมแบบนี้เลยนะเป็นมีเดียของเขาเป็นเขาเรียก ออปชั่นเสริมของเขาเลยในตัว ISUZU DMAX คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกันดีกว่าว่า ISUZU DMAX คันนี้เป็นยังไงกันบ้างเครื่อง 3,000 เสียงเร้าใจไหมแอร์เย็นไหมนะครับมาดูกันเลย พร้อมๆกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับหน้าจอโชว์ปกติไม่มีปัญหาเลขไมล์170,000แท้นะครับแบบนี้ทุกอย่างอยู่ครบจบเลย กลิ่นถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวแอร์ที่เพิ่งเปิดมาแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับพี่ๆเรามีใบสคบนะครับ ให้ดูว่าเรามีใบสคบเราไม่ได้ขายเกินราคากลางกันอย่างแน่นอนร้านผมขายตามมาตรฐาน รถมือสองประเทศไทยเลยนะครับ แบบนี้อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยได้เป็นจอ Android ในรุ่นสุดของ ISUZU D-Max ในยุคนั้นแล้วนะครับ เป็นนาวิมี SD card ให้นะครับ แบบนี้เลย ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่ผมบอกนี่กล้องถอยหลังชัดๆเดิมโรงงานด้วยนะ แบบนี้เลยทุกอย่างโอเค นะครับใส่แผ่นซีดีได้ด้วย นี่แอร์ เป็นแอร์ดิจิตอล ออโต้ของรุ่น Stealth เลยคือรุ่นสุด D-Max เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับรองรับ USB AUX เสียบได้จากตรงนี้เลยนะครับ และก็เป็นเกียร์เห็นไหมครับเกียร์6 speed นะเกียร์ออโต้6 speed ของเขาเลย สภาพทุกอย่างโดยรวมนะ สมบูรณ์แบบ สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคา 600,000 ไม่อายไม่เขินเลยรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่อย่างใช้ได้นะครับ หน้า book หน้าเล่มเรามีหมดทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลอะไรเลยพี่ รถคันนี้สบายใจได้เลยนะ รถมีที่มาที่ไปนะครับพี่ๆเดี๋ยวไปเจอกัน หน้ารถกันเลยครับว่าสภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับ เครื่องยนต์ 3,000 นี่ผมบอกไปนะ 190 แรงม้านะ อย่างนี้เลยท่านผู้ชมสวยงามมากนะครับผม วัสดุอุปกรณ์เนี่ยโอ้โหว้าวเลยนะใหม่ๆกริบๆเสียงเครื่องนิ่มๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ สีมาร์กโรงงานมีครบนะ ทุกอย่างบ่งบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยท่านผู้ชมแบบนี้เลยดูโดยรวมกันก่อนนะครับ เห็นนะครับ ทุกอย่างโอเค มาเริ่มดูที่แผ่นเพจกันเลย แผ่นเพจอีซูซุแท้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาโชว์ความเดิมนะนี่ไฟท้าย ขออภัยครับไฟซ้ายนะไทยโคอิโตะเลยนะคานหน้ามีปั๊มหัวเป็นน็อตไม่ได้ขัดนะมีรอยใช้งานจริงแบบนี้เลยพี่ดูได้ และดูตามผมไปเลยดีกว่าเนี่ยแล้วรอยแต้มสีเนี่ยยังไม่ได้ขัดเลยนะตรงที่รองน็อตยังไม่ขยับจากกันเลยแบบนี้เลย นะครับผมแบบนี้เลยมีสีมาร์คทุกอย่างเบรกนี่เป็นไง ABS ของเขาใหม่ๆเดิมๆและทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์ เดิมๆนะเนี่ยผมน็อตฝากระโปรงไม่ได้ขันเลยนะครับผม สวยงามมากฉนวนกันความร้อนคันนี้นะ เดิมๆโรงงานพี่ๆครับ คือสภาพเดิมๆนะผมต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าฝากระโปรงไม่ได้ขัน เพราะ มันเคยชินนะพี่แบบเจอรถสวยๆเยอะต้องบอกว่าคันนี้ น่าจะเก็บสีฝากระโปรงมาให้แล้วนะพี่วิ่งไป170,000ไม่เก็บไม่ได้นะเศษหินเศษขนแมวต้องมีนะพี่ผมต้องพูดความจริงนะขายความจริงกับพี่ๆเลยนะครับแต่ขอให้เชื่อเถอะครับร้านผมรถดีจริงๆนะเปิดขายมามากกว่า 20 ปีมีให้เลือกมากกว่า 400 คันไม่ว่าท่านจะอยากได้รุ่นไหนสีอะไรลองติดต่อเข้ามาหาผมดูก่อนนะครับมีให้ทุกรุ่นทุกประเภทยินดีให้บริการทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลย9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับมาแล้วจะเจอเซลล์ธนะอยู่หน้าร้านทุกๆวันนะครับผม สำหรับท่านใดอยากซื้อกับผมเซธนะติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ